ได้ข้าวคิวเอาง่ายผมแทงเข้าไปแล้ว เก่งตกสองได้เลย
ไม่ดำ
ต่อไงเท่าราคาเท่า ต่อไม่ไหวหรอก ราคาเท่า
โอ้โหติด
ฟองก็เหลี่ยมดีนะไม่ได้แค่ของอะไร วันนี้ไม่น่าวันนี้เข้าไม่ทันอ่ะพี่ ตอนแรกก็กะจะเข้า
อ้าวต่อมาจ้า
น้ำก่อนแล้วคอแห้ง
แม่
โอ้โห
ยังไม่ได้กลับเลย
อะไรนะ
ไม่ได้กลับเลยเบียร์
อ๋อโอเคค่ะรู้เรื่อง
นี่หมึกไม่มีแล้วครับ หมึกมันอ่อนมาก ฮัลโหลครับ ผม ผมส่งเลขให้ยัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมพอดีเล่นฉันลูกอยู่ครับเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมส่งเลขให้
จะกินก็กินไปสิ
เฮ้ยคุณลง โอ้โหพอดี
ชมพู่
เอ้ย
แม่
โอ้โห ยี่สิบครับ มันอ่อนมากครับ
ปลานี่ยัง ปลา
ไม่ไหว
มันดีแล้วอ่ะแต่ก็
กินนอนทั้งวัน กินนอนอยู่บ้านทั้งวัน เดี๋ยวก็เริ่มมาลง ไอ้เรื่องมึงทำงานแหลกบ้างได้ด้วย นี่ ปากกา
นี่ไง หาค่ะ
ยอมยอมไหม
ปล่อย ห้าแต้ม นี่นี่มาประชดผมใช่ไหมเนี่ย
เคส หมดเคส แต่มันออกไม่ออก
ไอ้ปุ้ยมีพี่ชายป่ะ เกลียดอะไร อะไรนะครับขอไปนะครับขวาขวาได้
ไม่ตบเลยครับ
เขาจะว่าไหม
เฮ้ย
เป็นนะครับ
ตรงนี้ตบฟรีนี่หว่า
ก็สองคนนั้นก็ลงชื่อก่อน
นี่ตบฟรี
ไม่เป็นไรอะไรก็ได้
มาแข่งเหรอครับ
พี่บอยได้ลงอ่ะปีนี้
ไม่ได้ลงครับ ครั้งที่แล้วผิดหวัง แข่งมันจับคู่ยากชิบหายเลยครั้งที่แล้วอ่ะ
สี่ ก็พี่มามาละคนอ่ะ เออพี่ว่า รีบตั้งคิวตามนี้นะ
พูดผิดพูดใหม่นะตามดีนะ ไปมาเขาเล่นมา
โอ้โหกันอย่างนี้เหรอ กันแบบนี้
กินนอนเลย ก้มไป ออกมาไม่ไอ้ทำนี่เลยผมหายไปเลย
ถ้าเกิดว่าก้มมาแล้วแบบตาจะถลน ตาไหล
ไม่แต่ตอนนี้ตอน
อ้าวขาววิ่ง
สายตาสั้นขึ้นเลย อายุน้อยเลย มันเป็นของสุขุมวิทไงของสุขุมวิท ก็เลย ลงเนี้ย
ตรงเนี้ยไม่ยาก
น้องนัทเป็นไงบ้างพี่ ตอนแรกเรียนจบมาก็ทำงานนะทำงานเนี่ย
โทษทีครับ
นี่เลยว่างทำงานอยู่บ้าน
แปะตา
กำลังรถอยู่
เอาเปลี่ยน
โอ้โห
คิดไม่ได้จะเอาไปทำไม สวัสดีครับ
โต๊ะหนึ่งโทรจองครับพี่
สิบสองมีหกโมง
แล้วเนี่ย
ตอนนี้
มีป่ะ อะไรก็ได้เท่าไหร่ก็ได้มาเถอะ
มีหกโมง
โอ้ยหกโมงสบายนี่เพิ่งจะสี่โมงครึ่ง
ทันไหมถ้าทันไปเลยเดี๋ยวจะพาให้
โอ้ยทำไมเข้าลุก เอา วางลุกนะครับ
สวยงาม
แสบมาก อ่าเล่นลุกเดียวพอ โอ้ย
เข้าเบรกต่อ
ดูครับ
เหลืองถึงดำ